เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์จะเปราะบาง เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ หรือว่าการที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกับการคบหาดูใจของคุณกับคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นะครับ หรือว่าคนโสดเองก็ดีนะครับ ถ้าคิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ปีนี้ก็ต้องเป็นปีที่ดูให้ดีนะครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับ ต้องบอกว่าปี 2566 นี้ไพ่5ดาบจะพูดถึงการที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านนะครับ อาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ